สุโขวิเวโก ตุฏฐัสสะ สุตธัมมัสสะปัสสโต ความสงัดของผู้สันโดษ มีธรรมปรากฏเห็นอยู่ นำสุขมาให้ คำว่าความสงัดของผู้สันโดษ มีธรรมปรากฏเห็นอยู่ หมายเอาความวิเวก คือภาวะที่จิตสงบสงัดจากกิเลส ซึ่งหมายถึงความสงัดของพระอริยเจ้าผู้บรรลุธรรมแล้ว ได้แก่วิเวกสามอย่างคือ 1. กายวิเวก ความสงัดกาย 2. จิตตวิเวก ความสงัดจิต 3. อุปธิวิเวก ความสงัดจากอุปธิคือกิเลส เมื่อบุคคลมีกายสงบ คือกายนี้สงบจากบาปแล้ว ไม่กระทำบาปแล้ว ไม่ก่อความเดือดร้อนให้แก่ตนเองและผู้อื่นแล้ว ความสุขย่อมเกิดขึ้นมา เมื่อบุคคลมีใจสงบ คือจิตใจไม่ถูกกิเลสตัณหาทั้งหลายครอบงำ ไม่ถูกกิเลสตัณหาบงการ ไม่ตกอยู่ภายใต้อำนาจของกิเลสตัณหาแล้ว ความสุขก็ย่อมเกิดขึ้นมา เมื่อบุคคลสงบสงัดแล้วจากกิเลสทั้งหลายทั้งปวง ก็เป็นอันว่า ไม่มีสิ่งใดที่จะก่อทุกข์ให้เกิดขึ้นแก่ผู้นั้นอีกแล้ว เมื่อเป็นเช่นนี้ ความสุขก็ย่อมเกิดขึ้นมา